อะไร
พบกับ day ที่หนึ่งศูนย์สาม
<laughs>
เย้สุดยอดเลย
เฟิร์นเฟิร์นนักกีตาร์
เริ่มเลยนักกีตาร์เอาไป
อะไรอะ
ให้ปาล์มไปฝึก
ให้ใครฝึก
ต้นปาล์ม
เหมือนจันแดงเหมือนกันนะไหนไหนนั่งนั่งลงไปใหม่ดิ
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เก่งเจ๋งไหนเก่งเจ๋งดิ
วางไปที่รถเลยไหม
อะไรยังไม่บอกไม่กล่าวอะไรเขาเลย จะไปไหนเนี่ย
ให้หาข้าวกินน่ะ
ไม่ใช่แล้วไปอะไรต่อ
แล้วก็ ไปเรื่อยๆยังไม่บอกว่าไปไหน
ก็ไปบริจาคเสื้อผ้าไงกระจกเงาใช่ไหม
โอ้ ใช่เราจะไปกระจกเงาวันอาทิตย์ปิดสี่โมงเย็น
เออแต่ว่าไปหาเขา แล้ววันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
อ๋อเออใช่
เปิดสิบโมงปิดสี่โมงเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นไง
กำลังจะไปบริจาคเสื้อผ้าแล้วเราก็
ไม่ไปโรงงาน
หาร้านของกินไม่ได้ไงก็เลยเออจบที่โรงฮัน ใช่
ตัวจบของจริง
ตัวจบ <laughs> เออแต่ลุงฮันตัวเออแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงฮันหยุดวันไหนนะแต่ว่านั่นแหละก็กินบ่อย
เดี๋ยวดูนะว่าโป๊ะหรือเปล่าไปปุ๊บลุงฮัน
คือไม่อยากจะปิดวันนี้เหรอบ้าบอที่สุด
ลุงฮันก็ไปเดินชิวอยู่เซ็นทรัล
วันนี้เมฆน่ารักด้วย
เออก้อนเมฆเป็นกุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปีปุ๊กปีปุ๊กปี
เดี๋ยวก็อยากกินกาแฟด้วย
อ้าวเพลินกินไปแล้วไม่เหรอ
ยังไม่ได้กิน
อ้าวแล้วไอ้กาแฟเพลินคือเอาไปแช่แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เพื่อนคงเอาไปแช่แล้วเพื่อนก็ลืมไปว่าเพื่อนแช่หรือเปล่างั้นมันจะหายไปได้ไง
ก็นั่นน่ะสิ
งงเลย
งง
ใครเจอกาแฟเพลินนี่คอมเมนต์
ก็แย่แล้วใครจะไปเจอกาแฟเพลินวะ
คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยู่ไหนมันเป็นแบบกระบอกสีขาวๆอะ
พูดว่า ไม่รู้เรื่องก็
ไปแล้วไปกัน
สรุปไม่ได้กินลุงฮันนะไม่มีที่จอด
คนเยอะด้วย
ใช่ ไปจกเงาเลย ไปจกเงาเลยนะ
ใครระหว่างนี้ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
เออไม่ไม่ไงไม่
ถ้ามีใครคอมเมนต์อะเพลินอยากตอบคอมเมนต์แต่มันไม่มีใครคอมเมนต์ให้เพลินอยากไปให้เพลินตอบเลยไง
<laughs> ใช่ ไปเจอกันที่มูลนิธินะ
มือดาจิจิจ๋า
มันบริจาคไวมากเลยทุกอย่างมันไวมากปึ๊บเข้ามาเยอะ
ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะถ้าสมมติแบบของไม่เยอะ
กูขับรถมาเป็นชั่วโมง <laughs> เฮ้ยแนะนำเลยโคตรแจ๋วแบบทีมงานเขาดี
ทีมงานเขาแบบเต็มใจ
ที่ ใช่
ช่วย
บริจาคที่อะไรนะ
กระจกเงา
มูลนิธิกระจกเงาใช่ยอดเยี่ยม ไปหาข้าวกินต่อพวกเรา ปิดกล้องให้หน่อย
เป็นไงบ้าง
ก็ดี
นี่คือ
นี่คืออะไร
นี่คือ สิ่งที่ปาล์มทำ
อืมอันนี้ของผม
บรรยายรสชาติหน่อยไก่กรอบเป็นไง ไก่ทอด
รสชาติมัน มันผ่านมาด้วยความรถติด ความที่แม่งไม่ถึงก็คือไอ้เหี้ยกระจกเงาแม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ก็เลยถึง แต่พอถึงปุ๊บครึ่งครึ่งครึ่งนาทีเสร็จ แล้วก็อิ่มบุญแล้วก็แบบหายหิวไปแป๊บนึงแล้วก็บ่นไงไอ้เหี้ยแม่งกูเอ้ยอะไรถือว่า แล้ว แล้วตรงเกษตรนะถ้ามึงจะมาเจ๊อ้วนนะ มึงจะขวาสุดนะขวาสุดมึงได้วนอีกทีนึงนะกูวนมาแล้ว ไอ้เหี้ยกว่าจะถึงที่จอดรถก็ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เขาหงุดหงิด
แต่เป็นรสชาติที่ คุ้มค่ากับการมา แต่ไม่ต้องขับรถมาหรอกมึงก็นั่งรถไฟฟ้ามา
ไม่ก็สั่งแก๊ปอะไรเงี้ย สั่ง ไลน์แมน สั่ง ฟู้ดเดลิเวอรี่เอา
เดี๋ยวไอ้เหี้ยรักก็จะมาแสนรู้ไอ้รักเขาเด็กเกษตรไง ผมไม่ได้ไปพูดมากกว่านี้เดี๋ยวผมดูโง่ในสายตารัฐ
บ๊ายบายลัชชี่ บ๊ายบาย
ดีกว่าผมเป็นคนที่แล้ว คนที่แล้วผมจะไม่ให้ป่ะ คนที่แล้วไม่ให้หรอ
ทำแบบทีวีเชียร์พี่
พี ดี พี เอ กูแจ้งไอ้สัส
ทำไมครับพี่
ผมรบกวนคุณเบอร์หน้าผมด้วยถ้าคุณไม่เบอร์ผมแจ้งนะ
เรียกใคร
ถ้าเบลอร์ตอนนี้ก็คือไม่เห็นอะไรแล้วนะ ถ่ายแค่ลูกตามึงแล้วนะ ให้กูเบลอร์อีกเหรอ
เขาสามารถเอารูปลูกกระตาไปสแกนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
เออ เขาเรียกว่า
ไม่แหละ
ตัดต้นไม้อ่ะ
โลกมันร้อนอ่ะ
เขาจะตัดเคลียร์เอาไว้สำหรับทำเล้าไก่อ่ะ
แล้วโลกมันร้อนนะรู้ไหมฮะ
หรอ
เขาตัดต้นไม้แล้วโลกมันร้อน
จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
เที่ยงคืนอะไรตอนนี้เพิ่งจะสามทุ่ม
เนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
มันจะสามทุ่มอย่ามั่ว
โอ้ยง่วงแล้วง่วงแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านอะไรเราก็อยู่ที่ห้องอยู่แล้ว
ไม่เข้าใจเลยจริงๆฟาร์มเขามีต้นไม้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดหนึ่งร้อยหกสิบต้นนะต้นผัก
ขิงทำไมอะ
แค่รดน้ำอ่ะก็หมดแล้วว่าพลังก็หมดต้องไปแช่น้ำร้อนอ่ะ
<laughs> อ๋อ
อืมเสียใจนะ
เออ
อยากได้ star drop จัง วันนี้ได้เงินมาหกร้อยเจ็ดสิบสี่จี ถ่าย timelapse เพื่อเล่นเกม
ไม่ <laughs> มีหรอกบ้าบอ แต่น่ารักจัง
อยากกินข้าวโพด
น้ำบุยเจอพวกนี้ น้ำมาหน่อย